แต่บ่
Hati dek lu.
Nanti dek lu.
Keng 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 keng.
เด็กจะไปไหน
Ente ate.
ฮะ เตะกะเจเก็บถั่วค่ะทุกคน
แม่
จ้า
วันตาจะวู
ฮะ
วันตา
โอ้ต่อ
อืม
ไป
Tak boleh. ตา
ฮะ ฮะ ดูสภาพต้นยางนะคะเมื่อคืนฝนตกค่ะ มาเก็บถั่วนะคะวันนี้ เมื่อวานเราไม่ได้มานะคะ
แม่ก็
เมื่อวานไม่ได้เก็บนะคะถั่ว
ตาก็ตาก็
โอ้โหทุกคน ดูนี่ค่ะ ใหญ่ใหญ่
เตะ
ใหญ่มันพองแล้วค่ะทุกคน
เตะ
นี่ นี่ค่ะพองหมดแล้วยังไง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 ไป เลย
นี่ก็ได้
หืม
นี่
นี่
ฮะ นี่ก็
ไปไปไป
นี่
Baladok ni besok boleh. เก็บถั่วกันค่ะ
เต นี่ อันนี้ นี่
ใหญ่แล้วนะคะทุกคน เอา
อันนั้นแม่นี่ลู
เอาถือก่อนนี่
กจ้า
ตาน้ำเมตาน้ำเมแม่เนี่ยงะ
แม่
อ่า
เดี๋ยวนะ
มางะแล้ว
แม่พี่ดูตัว
แม่เบี้ยเราtak boleh besok pula. Habis no. Besok pula.
ก็มันจะหล่อ
Hmm. Okey.
อันนี้ลูก
Ini halu. พามาเก็บถั่วค่ะทุกคน เมื่อวานไม่ได้เก็บนะคะ วันนี้เลยเยอะหน่อย
แม่
โอ้ย อันนี้พองแล้วค่ะ เก็บเมื่อวานจะดีมากเลย <laughs> ถ้ามันพองแล้วจะไม่อร่อยนะคะทุกคน อืม
แม่
ไม่หวานเยอะเยอะขมงนี่ อ้าว นี่เอามาน้องบอกว่าเอามา เยอะ เยอะมากค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเราเก็บไปฝากเพื่อนบ้านด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เก็บเลยนะคะ นี่ ยังมีอีกค่ะทุกคน อืม หล่น เบบี้ฮะ เอามา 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 เอา เอาเร็ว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 เยอะ โอ้ย จับ จับดีๆ ถือสอง ถือสองข้าง โอเค บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
แม่แม่